ที ยากันยุง อันยาวกับขี้เถ้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมหลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง คุณกับเพลงเพราะๆมาตบไม่มือ นุกกันเนี่ย นี่อันเราก็สังคมแต่เปลี่ยนไป ยาเสพติดนี่มันมากมาย อันแนะนำตมนี่ตัวมดเนี่ยเด็กตายเด็กกวนไม่ปล่อยเลยพ่อแม่ต้องให้เรียนเมานำตมเนี่ยมวนจัดไอ้ว่าดีจริงแต้วกรุงเทพแต้วดินแดงประนี้เด็กไม่ยุ่งอันนี้เลยตีตอมมันอ๋อ กูป่าขึ้นควรอย่างนี้ว่าหลงกูมึงนะ มึงที่ไปออกก็อยู่จังมาแต่บ้านเราดูเห็นประนี้ว่าโปลกนักมาบ้านเราเลย บ้านเราเบาแล้วนำตอมวังนี้เพื่อ รัฐบาลก็ตั้งไปตึงผู้ใหญ่บ้านและคณะกำนัน บอกว่าบ้านใกล้มีแต่มีต้นตอมให้ก่อนให้หมด อันนี้คือนโยบายก่อนใช่ก่อนให้เด็กมันต้มเลยกันมาไม่ต้มเลยเด็กอีต้มไม่ได้ทำพนันมาตุกไม่กูวะ จริงไปคนต้มย้ายเด็กต้มนี่นโยบายนี่กูไม่ชอบเลย จำมุดว่าต่อไปเด็กกูต้มใบยางกินกันแล้วตึงไม่ก่อนยางจ้า เลยตัดเปรตระทีนี้ ตัดโลก็ทำกี้กูจัดตายโอ่งหรอก มันปานมึง ก็จับกันดีแล้วมันจะได้เบาบางแต่ก็พยายามมุกกันได้กันเรื่องอาจจะอยากกำกันปล้นกันเรียนกันได้หมดไปมั้ง วันนี้ก็จับหมดเลยเด็กแต่ติดนำต่อหมดจับกั้งมีรถกั้งไปเด็กตัวเนี่ยป้าไปกั้งไว้3 เดือนไปอบรม เปลืองเบี้ยเปล่าๆป่าโลกเพื่อนไปอุ้งข้าวเลี้ยงเปรตอยู่ ก็ป้าไปบำบัดมาไว้มึงเชื่อแต่เด็กเตรียมอยู่ยิงงามมันยิงทำเราจะนันโยนเพ้อไป ใต้ก็ใจโลกคูณ พ่อแม่มันแลกมันยังไม่ขวังเลย มึงคิดแล้ว แล้วมึงเคยเอ็นเด็กไรมั่งที่ว่าออกมาแล้วเลิกได้กูเว้นหน่อยคน ลบมาจากที่อบรมมันเว้นมาต้มไม่แล้วร้อยว่าเดิมไป ใช่เด็กไปโย่ไล่รอยคนมันไปแหลกรูดกันเลยไอ้โบ อ๋อจริงอ่ะ ทำไรไม่เป็นแล้วเลย จริงกูไม่ยอมรับปึ๊ด ไปเที่ยวปรำอยู่กับเรื่องจับตมนายกับบ้า ปรำอยู่แต่เรื่องจับตมมันยาบ้าหล่นเมืองแล้วไม่ตุลา มึงแลกไงดีจะตกยิงแหละไปเรื่อยตายแล้วกันแล้วโยก็ใจเลยแล้วเห็นกู อันนี้แต่คุยเครียด แรงพี่อยู่แต่เหลืองนั้น นี่คนเราเราก็มันเต้นกันตุกเลยนายเปียกนี่มีความเฉลียวฉลาดบางครั้งแต่มันแรงเกินไปนั่น นายเปียกนี่เตอร์นี่เป็นครอบครัวศิลปินนะลูกครับ ผมเป็นศิลปินครับอ๋อเสียงใช้ได้นายเปียกฉันเคยควัง คนจะให้เสียงดีมันต้องหัดร้องมาเด็กๆปุ่มร้องเพลงเล็กอยู่ในพุงแม่นู้ มึงร้องกับไอ้ร้อยร้องกับไม่พอยืนไม่แพ้ทุกคืนเนี่ย ให้ดีคนตกน้อยๆแล้วร้องกันเหนื่อย แต่หลังตีพอแกแกล้งมันไม่ใช่ได้ร้องดีใช่พอหาปากเวิร์กเอาครับอ้าว มึงจำได้นะจำได้ ไม่ใช่ว่าไม่ลอยอะก็ผมไม่ลอยอะ มึงรู้ว่าไม่ลอยอะผมเห็นต้านไกวร่องก้อนกาอยู่เตมอย่ายแม่คุณตุกตายอยู่ที่ไอ้บ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
ซื้อหยังคะ
ไอ้ร้อยวะ
ถามว่าซื้อหยัง
ถ้ายังแล้วไม่บอกเจอกับอ้าว ไม่รู้ควัง ก็จำว่ามึงเจอไร ถ้ามาพี่เจอไร
จังสันค่ะ
ตอดสั้นกับแต่ว่าเดี๋ยวที่จังสั้นคือปนัน
จังสันนะคะชื่อหยังคะ
เจอทองกับ
ซื้อทองเนาะ
ทองเฉยๆก็ไม่ใจทองเนาะ บ้าใครเปรตนะ
คนหลังชื่อหยังจากคนหลังนั่นค่ะ
ไอ้ปีก เจอแก้วกับ
ซื้อจอก
แก้วกับไม่ใจจอก ไอ้แตกบาดตีนเอานั่น อย่าไปจ้า เจอโตกับไม่เคยตาม ตำเท่าไรกูตอบ ปักโลกก็ตาม เฮ้มันยืนนั่นไม่เคยตามบอกเองเลย บ้าแล้ว
ก็นี่ซื้อทองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หน้าตาหน้าฮักไหลนะคะ
ครับ
เป็นตาฮักเจเนาะ
จ้า ไม่รู้ปักเลย
ภาษาอีสานนี่บ่เว้าบ่ได้บ่คะ
อะไรวะ
ภาษาอีสานนี่เว้าบ่ได้บ่ อะไรเลย
บ่อยไร
เว้าบ่ได้บ่อีสานบ่
ว่ามึงแรกไม่เป็นเออกับพี่แรกไม่จับต้องปัจจัยสั้น
เป็นหยังบ่ฮัดเว้า
อะไรวะ
บ่ฮัดเว้า
ให้ว่าวันไม่ประกาศเลย บ้า น้อง
ค่ะ
น้องจิ้นมาอยู่นานแล้วไหมมาอยู่เมืองใต้
อุ้ยมาอยู่โดน10 ปีแล้วค่ะ
มาโดน10 ปีครับอ้าวมาอยู่นาน10 ปีเดี๋ยวนี้ แรงแรงแรงโตกวงตาเปรตได้เบื่อ ไอ้กาพุ่มตา ม้อยมา
ดีใจหลายหลายได้มาฮอดการกินอดิตมื้อนี้เนาะค่ะเป็นครั้งแรกที่เคยมาเนาะ
ครับร้อย จริงปัจจัยสั้นน้องช่วยสอนให้พี่
ได้อยู่ค่ะ